ครับสวัสดีครับผมอยู่คนนะครับเจมส์รถไถซิ่งครับสวัสดีครับที่หายไปโดนครับ นะครับเบิ่งรถครับมือนี้ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เขียวขั้นใดดีครับ เราจะบอกรถ รุ่นใดดีครับ รถไมโครก็มีนี่ ออกไมโครหรือเอารถเกียวรถไถดี สวัสดีนะครับคลิปนี้
สตาร์ทเคลื่อนรถก็ได้
นี่ครับไปกันนี่
เคยขับนี่ไผเคยขับบ่ครับ
ดี ซี เจ็ดสิบศูนย์จีพัด
ไอ้เจ้าของเลยสตาร์ทที่เอาเดือเขาใช่
ที่นี่ฝากถึงเสียบอนะครับ นี่ครับ เจ็ดสิบ อุ้ม อยู่ เริ่มใส่ ลูกน้ำครับ
นี่บอกที่นี่บอก
รถไหมครับรถไม่ป้ายแดง
นี่บอกของกันแรงนี่บอก
พาเสียที่นออกรถครับนี่ โอ้บึกบึนนี่ครับอุ้มครับ ในขี่นกยังมีวันหลัง ครับเจ้าของรถมันจะออก เสียที่ครับ เติมบียี่สิบได้
ไปอีกแล้ว
เอาอยู่นะครับคันหนึ่ง สี่สิบแรง
รถหาซีมันถูกช่วง
ไปนี่ร่มขึ้นไปสตาร์ทเบิ่งเป็นแนวสตาร์ทเบิ่งล่ะ
อืม
ขึ้นไปเบื้องต้น
บักล้านบอกที่ล่ะ
เบื้องต้นครับ
มันเป็นแนวอะไรให้บักล้านบอก
บ่แล่นดอกครับสตาร์ทรถบ่แล่นดอก บ่มีแล่นรถดอก
มือใหม่มือใหม่
นี่ผมก็จะไปส่งกำลังขั้นแรกกันนี่รถไถนี่อยู่สันสูง
งานสูง
แต่ว่าโทษถามพี่บ่อ่อนแล้วว่า สิไปน้ำขนส่งเพิ่น
โปรโมชั่นเสื้อดาวครับเก้าหมื่นบาท ฟังเสียงไงรถไหม้น่ะ ว้า
ลงมือของแต่ว่าจับเท่าใดขึ้นเท่าใดลง
สูงครับสูงกว่าตัวเก่าอยู่ มือใหม่มือใหม่ ว่านฝั่งครับ โปรโมชั่นเสื้อดาวเก้าหมื่นบาทเฉพาะลูกค้าเก่านะครับ เป็นลูกค้าค้าประจำ ลูกค้าดีเด่นครับ
ถอยหน้าถอยหลังเบิ่ง
วันเคยแล้วผมกล้าแล้ว แม่นครับแม่น
เจอกันครับ พวกไม่มือแล้วครับเดี๋ยวจะไปส่งเลยนี่
ฟังไปนั่งหน่อยนั่ง แต่เขาแบบ
เซลล์ครับ
เกี่ยวไปสักระยะเกินอาจว่าแล้วถามคน
อืม
เคยขับเคยอย่างนอก แต่ว่าเขาไปสอนหนังงานเป็นกุหลาบนะครับ ใกล้กุหลาบใกล้ ใกล้ยังเกี่ยว
เจเกียวดำครับ
ขับก็ไม่ยากแล้วกูเคยขับเรื่องเคยขับ ขับเรือ ที่บอก
ไปเข้าเทเลอร์กัน ผมเงินเพิ่น พยายามแล้ว
ของเงิน
วางเงินดาวสองแสนครับ
เอกสารซื้อมาทำอยู่นอกสีของเรา
บ่บ่ได้เอาหยังมาเด้
ว่ากี่มือวันนี้ก็ยอยกันครับนี่เสียทิน เสียทินว่าจึงเรียกว่าที่หนึ่งเสียทินว่า โอ้ เดี๋ยวว่าเบิ่งมุมมุมของคนครับมุมมองคนขับ นี่ครับมุมมองคนขับ เห็นปะ รถไหม ตู้ใส่เขา ยอดล่างถึงมือครับนี่ อืมเป็นไหนว่าปกกันเลย นะครับไปเบิ่งกันเลยกันครับ ตู้นวด ขนาดใหญ่
แม่นตู้ใส่เขามันตู้นวด
ตู้ใส่เขา ตู้เลดบนตู้เล็กวะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
ก็ว่าไปตู้เลดโอ้โกเลย
ตัวเหรียญในตัวเหรียญไม่เงินเสียใส่บ่
แต่ไปตู้เลดนี่เพราะว่าโกเองนี่ เล็กกับเขาบ่ดีกันไหม ปลาทางน้ำมัน เป็นแต่บึกบึนดีแล้วครับนี่ ทำไม
ไม่โคตรโคตร
เอ้ยอย่าพาเบิ่งแมคโครนี่ เสียคนอยากเบิ่งแมคโครฉัน อาจจะสั่นแน่ด้าหากล้องบ่ได้มานำ อันนี้เป็นรถตักรถตัก เวลาสนใจเขาบอกเลยนะครับได้อยู่ สาขาเจริญไส้ ผมหมดคนนี้เองหน่อย นี่ครับแมคโคร แมคโครขนาดเล็ก ข้างในครับตัวแอร์ อืมกินเนี่ยหอมฝุ่งเลย ตัวนี้มีมีตัวแอร์นี่ยังจากหลัน ตัวนี้ธรรมดานี่ไม่ธรรมดา นี่นี่นี่มีอยู่ สี่ห้าหกตัวครับโอ้โห ใจใจหวังได้เด้อ นี่ลงไปยาวๆไปเลย ห้าสิบเซบุงเกะ ดูกันไปนี่แหละ สี่สิบ รูปโฉมสวยงามงดงามครับ รถเกียวตาครับ รถคันนี้ เซี่ยวมันมามันเฮ็ดเป็นเกียวดันเลยนะครับนี่ เป็นเกียวดันลาลาแล้ว มีคันเดียวครับเหลือเรือครับคันนี้ หนากว้างก็ได้เหรอ หนาเท่าไหร่ก็ เมตร สองเมตรได้อยู่บ่
บ้านนี่นะ
สองเมตรนี่นะมั้งครับผมก็บอกโอ้เสี้ยนเนาะ
ทำอะไรมันเม็ดกว่าเลย
เมตรกลัว
สองเมตร
หัวจรวด
จำไม่ได้คือกัน
รถใหม่อะไรก็งามครับผ่านไปไม่กี่ปีครับ รถใหม่ครับรถใหม่ อืม อืม เป็นระบบของมันครับ โอ้บึกบึน ดี ซี เจ็ดศูนย์จีพัด อยู่เจริญไส้ครับนี่ สาขาเจริญไส้ ท่อส่งเขา คิดว่าโอเคอยู่ครับผ่าน บึกบึนใหญ่ดี นี่ใจอยากได้ร้อยหาหมดแล้วครับมันบ่มี เป็นจะได้ร้อยหาหมดละ บ่มี อยู่ในเป็นเซียนคูปตากอะ ผมไม่ไม่ได้ว่าจะเฮ็ดหยังแน่นี่ ต้องได้แปลงหยังแน่กะคอมเมนต์ไว้นะครับด้า บ่ได้เป็นเซียนคูปตา เซียนรถใหญ่ก็ได้ครับคอมเมนต์นะ ต้องได้ดัดแปลงอิหยังเพิ่มเติมอยู่บ่ อืม รู้เลย รู้เลยลูกน้ำใหญ่ดี ข้อ ต้องได้แปลงเป็นข้อเหรียญว่าเดี๋ยวมีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้ พอส่งเขา ไฟครบ แต่ว่ายังมีขี้นก หลาย บ่ได้ล่างก็จะล่างไงนะครับ สู่ข้อ รุ่นนี้แหละครับขั้นนี้แหละครับเดียว เนี่ย โอ้ยของใหม่เนาะของใหม่อะไรก็ดี งามอยู่ครับงามอยู่ จบคลิปเพียงอย่างนี้นะครับ